อันนี้จะเป็นในส่วนของดูในน้ำหนักส่วนสูงนะฮะ อันนี้น้ำหนักของพี่นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดูเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อนะฮะเราดูอยู่ด้านบนนะครับผมหรือว่า ดูน้ำหนักเปอร์เซ็นต์เราจะดูตรงนี้นะฮะอยู่ที่ หกสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าอยู่ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะฮะเลยถ้าอยากให้มันดีขึ้นนะฮะควรไต่ขึ้นให้ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ ได้ดีเลย
ไอเด็กนะ
ใช่ครับผมมันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เลย
อ่าฮะ
อันนี้คือ
หกสิบแปดก็ควรให้เกินเจ็ดสิบนะ
ยังไม่เกินฮะ
ยังไม่เกินควรควรให้เพิ่มอีกหน่อยให้เกินเจ็ดสิบ
ใช่ ควร ใช่หรือไม่ก็คิดถ้าคิดเป็นอ่าน้ำหนักอยู่ที่ standby อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่ายังค่อนข้างต่ำอยู่นะฮะ
อ่าฮะ
อันนี้ต่อมานะฮะจะเป็นในส่วนของเปอร์เซ็นต์ในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะฮะมันยังดูน้อยกว่าต่ำเกิน
อ่าอ่าฮะ
เปอร์เซ็นต์นะฮะหรือว่าอยากให้มันดู lean ขึ้นนะฮะ พยายามให้มันมาถึงตรงโซนสีเขียวนิดนึง เราจะแบ่งออกเป็นโซนสีนะฮะถ้าเป็นสีแดงนะฮะค่อนข้างมีไขมันค่อนข้างเยอะนะครับผมหรือว่าไล่ลงมาโซนสีส้มสีเหลืองสีเขียวอ่อนสีเขียวเข้ม จะตรงบอกได้ว่า เรามีมวลกล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรงหรือว่ามีไขมันช่วงหน้าท้องค่อนข้างเยอะนะฮะหรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับผม โอเคเรามาดูในส่วนของแขนขานะฮะมันจะตีเปอร์เซ็นต์ให้เลยว่าแขนทั้งสองข้างมีความล้ำกันอยู่ที่
อ่าฮะ
หนึ่งนะครับผมก็คือแขนสองข้างจะไม่มีความแข็งแรงเท่าๆกัน อย่างเช่นขาก็ความแข็งแรงมันจะเหลื่อมล้ำกันเล็กน้อย
อ๋อ
ดูในส่วนของหน้าท้องนะฮะหน้าท้องอาจจะต้องมีไขมัน
ไขมันเยอะหน่อย
ใช่ไขมันค่อนข้างเยอะนะฮะพยายามลดลงให้
อืม
มากที่สุดเลยนะครับผม
แดงเลยด้วย
ถูกต้องหรือว่าถ้าอยากให้ดูสุขภาพดีขึ้นพี่เห็นตรงสีฟ้าจุดนี้ใช่ไหม
เออ อื
เอามาให้จุดแตะแต่ตรงนี้เลย ใช่ครับผม
ให้ลดลง
ใช่ครับผม เราอยากรู้ว่าแขนขาหน้าท้องเรามีความลีนมีไขมันมากน้อยแค่ไหน
ได้อยู่
เราดูโซนนี้เลยว่า พยายามให้แตะโซนสีฟ้าให้ได้ให้มากที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นแขนขา
อืม
ท้องอันนี้ได้ยิ่งดีเลยนะครับผมต่อมานะฮะจะเป็นในมวลกระดูกนะครับผม มวลกระดูกของพี่นะฮะอยู่ที่ สองจุดแปด นะฮะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะลองมายามได้ศึกษาดูนะฮะ standard หรือ standby อยู่ที่ สองจุดแปดอยู่แล้วนะครับผมโอเคครับต่อมา อันนี้จะเป็น ในส่วนของการ เผาผลาญของพี่นะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับผมในการเผาผลาญในแต่ละวัน นะฮะเน้นย้ำว่าแต่ละวันนะฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของของพี่ทราบนิดนึงว่าพี่อายุเท่าไหร่
ห้าเจ็ดนะ
ห้าเจ็ดนะฮะอันนี้คือเท่ากับอายุ
โอ้ย นี่เกินอายุ
ใช่ครับผมเท่ากับอายุของพี่อยู่ที่ห้าสิบห้า
เออ อ่าฮะ
อ่าพยายามเราสามารถลดลงได้
อืม
นะฮะแล้วก็อัตราการ burn นะฮะอยู่ที่สิบสี่ ถือว่าค่อนข้างดีอย่างเช่นตัวนี้ก็คล้ายๆกัน นะฮะ
อ่า
โอเคขออนุญาตถัดมาเลยนะครับผม อันเนี้ยมันจะบ่งบอกเลยว่าพี่อยู่ในโซนไหน อ่าผมขออนุญาตแบ่งเป็นสามสามโซนนะฮะเริ่มจากโซนด้านนี้ก่อนเลย แปะไว้ตรงนี้ เราดูในสองโซนด้านนี้นะฮะ ฝั่งนี้นะครับผมหรือว่าทางซ้ายมือสุดนะฮะถ้าพี่อยู่ในโซนฝั่งเนี้ย คือมีไขมัน นะฮะอยู่ในกลุ่มสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นต่อโรค ร้ายแรงอย่างเช่นโรคเบาหวานโรคความดันแล้วก็โรคอ้วนนะฮะ หรือถ้าเราอยู่ในโซนด้านบนได้เลยฮะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเลยนะครับทั้งสามสี่
อ่าก็ถือว่าเสี่ยงเยอะเออ
เสี่ยงครับผมอยู่ในเรื่องของพวกไขมันอุดตันลำไส้
อืม
ไขมันส่วนของหน้าท้องค่อนข้างเยอะนะฮะหรือว่าถ้าเราอยากดูดูแลสุขภาพอย่างเช่น เราอยากลีนขึ้นเราอยู่ในโซนสีเขียวทั้งหมดนี้ ถ้าพี่อยู่สามารถไต่ระดับลงมาได้ แสดงว่า พี่ดูลีนขึ้นสุขภาพพี่ดีขึ้นนะฮะหรือว่าถ้าอยากให้มันลีนขึ้น กลับมาอยู่ตรงนี้เลย อันนี้คือจะลีนในรูปแบบว่าไขมันค่อนข้างน้อย เปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะนะฮะร่างกายพี่จะไม่มีไขมันเลยอย่างเช่นไขมันในส่วนหน้าท้องก็จะลดลงได้มากขึ้นนะครับผม